คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปตอบคำถามนะคะ ก็สรุปคำถามประมาณว่า ผู้เสียชีวิตมีสมุดบัญชีธนาคารกสิกรไทย แต่ว่าไม่มีบัตร ATM และก็ไม่มีแอปธนาคาร กรณีนี้จะถอนเงินออกมายังไงนะคะ ดาได้สอบถามกับเจ้าหน้าที่มาแล้วนะคะคำตอบก็คือว่ากรณีผู้เสียชีวิตเป็นคนไทย หรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ตาม ที่มียอดเงินไม่ถึง 200,000 บาท ผู้ที่จะมาถอนเงินออกจากบัญชีจะต้องเป็นทายาทโดยธรรมดังนี้นะคะ 1. เป็นสามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรสนะคะ 2 ก็คือเป็นบุตรของผู้เสียชีวิตนะคะ 3 ก็คือบิดาและมารดาของผู้เสียชีวิตนะคะ คืออันดับแรกเลยจะให้สามีหรือว่าภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ ไปติดต่อสาขาธนาคารที่สะดวกค่ะ แต่ถ้าสามีหรือภรรยาเสียชีวิตแล้วคือไม่มีแล้วนะคะ ก็ต้องให้บุตรนะคะไปแทน แต่ว่าถ้าไม่มีบุตรก็ต้องให้ บิดาหรือว่ามารดาของผู้เสียชีวิตนะคะ ไปติดต่อธนาคารกสิกรไทยสาขาที่สะดวกได้เลยนะคะ ส่วนเอกสารที่ต้องเตรียมไปในการถอนเงินจะมีอะไรบ้าง ก็คือมี 1. สำเนาใบมรณบัตร 2. บัตรประชาชน และทะเบียนบ้านของทายาทโดยธรรมทุกคนนะคะ หรือเอกสารพิสูจน์ความสัมพันธ์การเป็นทายาทโดยธรรมอื่นๆนะคะ ถ้ามีกรณีที่ใช้เอกสารอื่นๆที่ทางราชการออกให้นะคะ จะต้องมีเลขประจำตัว 13 หลัก แสดงอยู่บนหน้าบัตร หรือว่าเอกสารประจำตัวของแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ 3 นะคะ ถ้ามีใบจดทะเบียนสมรสของผู้เสียชีวิตก็เตรียมไปด้วยนะคะ 4 สมุดเงินฝากทุกประเภทของผู้เสียชีวิตนะคะ ถ้ามีก็เตรียมไปทุกเล่มเลย 5 นะคะ หนังสือทายาทขอรับมรดกนะคะ อันนี้ธนาคารจะเตรียมให้นะคะ เพื่อให้ผู้จัดการมรดกหรือทายาทโดยธรรมเซ็นในวันรับเงินค่ะ 6 หนังสือรับรองความเสียหาย อันนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มของทางธนาคารนะคะ 7 ใบรับเงิน อันนี้ธนาคารจะเตรียมให้นะคะสำหรับทายาทโดยธรรมก็สามารถเตรียมเอกสารดังกล่าวไปติดต่อที่ธนาคารกสิกรไทยได้ทุกสาขานะคะสำหรับระยะเวลาดำเนินการจะใช้เวลาในการดำเนินการอยู่ 3 วันทำการนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ